สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการวินิจฉัย Enterobacteriaceae หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นชื่อกลุ่มนะคะตามออเดอร์ว่า Enterobacterales นะคะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหลังจากที่เราเรียนเลคเชอร์แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเชื้อกลุ่มนี้เนี่ยมันเป็น gram negative bacilli ซึ่งจะแยกออกจากเชื้อ gram negative bacilli ตัวอื่นนะคะที่สำคัญทางการแพทย์เลยเนี่ย โดย oxidase เป็นหลักนะคะเชื้อกลุ่มนี้ทุกตัวในกลุ่มนะคะจะ oxidase ลบนะคะเพราะฉะนั้น concept ของเราในวันนี้เวลาทำ oxidase นิสิตลองทำตามที่วิธีอาจารย์นันทลีสอนนะคะทำแล้วต้องได้ลบทุกตัว ยกเว้น Plesiomonas ซึ่งจะซึ่งจะถูกยกไปเรียนในหัวข้อของอาจารย์เขมาพรในกลุ่ม Vibrionaceae อันนั้นเป็นข้อยกเว้นที่ oxidase บวกอยู่ตัวเดียวนะคะทีนี้สมมติเราทำมาแล้วเนี่ยได้ oxidase ลบเป็น gram negative bacilli oxidase ลบนะคะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเชื้อในกลุ่ม Enterobacteriaceae เพราะฉะนั้น biochem หลักที่เราจะใช้เรียนนะคะเราจะเรียกว่าเป็น biochem เซตเล็กนะคะเซตเล็กในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วย ที เอส ไอ นะคะ แอล ไอ เอ นะคะ เอ็ม ไอ โอ อ่าแล้วก็มี citrate นะคะแล้วก็ urease test อันนี้คือเซตเล็กที่เราจะลงเป็น routine กันนะคะ บางโรงพยาบาลนะคะหรือว่าบางแห่งเนี่ยอาจจะมีการใช้ biochem นอกเหนือจากนี้นะคะขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละโรงพยาบาลนะคะมันก็จะมี biochem อีกประเภทหนึ่งก็คือเซตใหญ่เซตใหญ่นี่คือไฟกระพริบคือลงครอบคลุมไปหมดเลยนะคะเซตใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีตัวที่เป็น ที เอส ไอ นะคะแล้วก็มี แอล ไอ เอ แอล ไอ เอ เนี่ยอาจจะลง แยกนะคะแยกซึ่งจะมี biochem ที่ครอบคลุมมากกว่านะคะแต่ว่าเชื้อก่อโรคส่วนใหญ่ที่อยู่ในกลุ่ม Enterobacteriaceae ที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยใช้เพียง biochem เซตเล็กเซตเล็กนะคะก็สามารถที่จะจำแนกได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ ใช้เซตเล็กก่อนถ้ามันไม่ออกจริงๆค่อยมาเพิ่ม biochem นะคะอาจจะเป็นเซตใหญ่ทีหลังได้นะคะทีนี้เซตเล็กเนี่ยส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็น Enterobacteriaceae เนี่ยเราจะ plus ไปอีกสองการทดสอบนั่นคือน้ำตาลนะคะที่จะมี trehalose กับ arabinose นะคะเพราะฉะนั้นใน lab ของเราเนี่ยสังเกตดูเราจะมีห้าหลอดนี้กับน้ำตาลที่เป็น trehalose กับ arabinose เพิ่มเข้ามานะคะประมาณอย่างนี้นะคะอันนี้คือที่เราจะใช้เป็นหลักนะคะ นี่เป็นบล็อกเกอร์ YouTube ยูทูบเบอร์นะคะอีกนิดนึงก็จะหาลำไพ่พิเศษโอเคทีนี้สมมติเราลงไปแล้วนะคะลงไปแล้วเราก็จะ incubate เนาะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะก็ลงตามที่อาจารย์นันทลีสอนได้เลยนะคะ ในระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเราลง biochem ไปแล้วตัวของโคโลนีลักษณะโคโลนีนะคะ Enterobacteriaceae เป็นยังไงนะคะซึ่งมันจะช่วยในการวินิจฉัยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงโคโลนีคำถามของอาจารย์ก็คือลองไปคิดกันนะคะ ถ้าเอาเชื้อ Enterobacteriaceae มาย้อมแกรม นะคะนิสิตคิดว่าลักษณะของ Gram stain จะเหมือนกันไหมอ่านี่ลองไปคิดดูนะคะเดี๋ยวมาเฉลยกันในห้องแลบตอนเราเรียนจริงๆแล้วมันมีส่วนช่วยในการวินิจฉัยไหม นะคะจาก Gram stain มาที่ลักษณะของโคโลนี โคโลนีของ Enterobacteriaceae นะคะมันขึ้นได้ดีบนอาหารเลี้ยงเชื้อเกือบทุกชนิดเพราะว่าเชื้อกลุ่มนี้โตง่ายนะคะแล้วก็กินเก่งนะคะลักษณะโคโลนีจะค่อนข้างอ้วนๆนะคะถ้าเป็นโคโลนีบน blood agar จะเห็นว่ามันจะค่อนข้างอ้วนๆโคโลนีใหญ่มันวาวมันวาวที่เป็น typical ของ gram negative นะคะ สีออกขาวๆอมเทาๆน้ำตาลอ่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะโคโลนีของเชื้อกลุ่มนี้มันไม่ค่อยมีความจำเพาะอะไรเป็นพิเศษนะคะอาจจะเจอได้ว่า มี มีความเยิ้มมากน้อยต่างกันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าสายพันธุ์นั้นมันสร้างแคปซูลได้เนี่ยมันจะเป็นโคโลนีที่ค่อนข้างเยิ้มเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราลองดูเพจถัดไปนะคะส่วน hemolysis กลุ่มนี้ไม่ค่อยเจอนะคะจะไม่ค่อยเห็นว่ามันมี hemolysis อาจจะมีได้บ้างนะคะแต่ว่าไม่ใช่ลักษณะสำคัญนะคะ จะมีบางชนิดนะคะที่อาจจะมี typical colony ได้นะบน blood agar นะคะเช่นอ่าเรามาดูอันนี้กัน สังเกตอะไรไหมคะ มันจะเป็นโคโลนีที่แยกเป็นจุดเป็นจุด เออแต่มันก็จะมีคล้ายๆกับคลื่นคลื่นอันนี้คือลักษณะการ swarming ที่มันเคลื่อนที่ออกนอกรอย streak ออกนอกโคโลนีที่เจริญอยู่ก็เห็นเป็นฟิล์มบางๆ นะคะนี่ฟิล์มบางๆคือเชื้อมันโตแผ่ออกไปเพราะมันเคลื่อนที่ได้นะคะอันนี้เป็นลักษณะสำคัญของเชื้อในกลุ่มที่ชื่อว่า Proteus นะคะแล้วก็จะพบลักษณะนี้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีความนุ่มของ media นุ่มในที่นี้คือมันมีเปอร์เซ็นต์ของน้ำเยอะนะคะเพราะนั้นมันก็จะ swarm ได้นะการ swarm จะเกิดขึ้นใน media ที่นุ่มๆ ถ้าไปดู media ที่มันแข็งกว่านี้ Proteus จะ swarm ไม่ได้นะคะเช่นพวก MacConkey อย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ของวุ้นมันเยอะมันก็จะไม่ swarm นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งในกลุ่ม Enterobacteriaceae ที่มีลักษณะโคโลนีบน blood agar ค่อนข้างต่างจากสายพันธุ์อื่นนะคะนั่นก็คือเชื้อที่ชื่อว่า Yersinia genus Yersinia อ่ะลองสังเกตดูต่างยังไง เมื่อกี้อาจารย์โจหัวไปแล้วว่า Enterobacteriaceae เนี่ยกินง่ายโตไวเพราะฉะนั้นโคโลนีหลักๆของ Enterobacteriaceae จะอ้วนๆ ใช่ไหมอวบๆแบบนี้นะคะมันๆเยิ้มๆใหญ่ๆแต่ Yersinia เห็นไหมคะด้านนี้อันนี้ จะโคโลนีเล็ก pinpoint นะคะเพราะว่าสายพันธุ์นี้โตได้ไม่ดีที่อุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศา เรามันชอบโตอุณหภูมิต่ำๆแต่เวลาเรา incubate เชื้อตอนแรกเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็น Yersinia เราก็ incubate ที่ตู้ incubator สามสิบเจ็ดองศาเพราะฉะนั้นมันก็โตได้แบบไม่ค่อยอยากจะโตอ่ะง่อยๆอ่ะก็ได้โคโลนีแค่นี้ก็ก็เก่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะสำคัญของ Yersinia คือโคโลนีจะค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับ Enterobacteriaceae ตัวอื่น นะคะนิสิตควรจะลองสังเกตลักษณะโคโลนีบน blood agar ดูก็จะพบว่าอ๋อมันมีประมาณนี้นะคะใหญ่เยิ้มเป็นหลักนะคะ โคโลนีที่ swarm ก็คือบางสายพันธุ์มีแค่ Proteus ที่ swarm นะคะ ถ้าโคโลนี pinpoint ก็ Yersinia นะคะ ข้ามไปดู plate ถัดมาชนิดถัดมาที่มีประโยชน์อย่างมากในการวินิจฉัยเชื้อกลุ่มนี้ เพราะจะเห็นได้ว่า blood agar เนี่ยจริงๆอ่ะมันแยกกันไม่ออกโคโลนีมันคล้ายกันมากนะคะ media ที่เป็นพระเอกในเชื้อกลุ่ม Enterobacteriaceae เลยก็คือ media ที่ชื่อว่า MacConkey agar นะคะ นี่ MacConkey agar นะคะ ถ้ายังไม่ลงเชื้อ Mac มันจะออกสีส้มๆเนาะส้มๆสวยๆแต่ถ้าเรามาลงเชื้อแล้วเนี่ยเชื้อกลุ่มนี้มันจะให้ลักษณะโคโลนีได้สองแบบ นั่นก็คือโคโลนีสีชมพู เพราะว่าเชื้อมันใช้แลคโตสได้มัน ferment แลคโตสเกิดกรดก็จะทำให้ กลายเป็นสีชมพูนะคะเปลี่ยน indicator ในที่นี้คือ neutral red กลายเป็นสีชมพู แต่ถ้าเชื้อมันใช้แลคโตสไม่ได้นะคะเราจะเรียกว่าเป็น non lactose fermenter หรือ เอ็น แอล เอฟ มันก็จะไม่เกิดกรดไม่มีการหมักย่อยแลคโตสเกิดขึ้นนะคะโคโลนีก็จะใสๆแบบนี้นะคะแบบนี้เพราะนั้นเนี่ย MacConkey สามารถเฉือนเชื้อกลุ่มนี้ได้ออกเป็นสองกลุ่มนะคะนั่นก็คือกลุ่มที่เป็น แอล เอฟ กับกลุ่มที่เป็น เอ็น แอล เอฟ นะคะนี่คือหัวใจหลักเพราะนั้นพอเรารู้ว่าเราเป็น Enterobacteriaceae ปุ๊บเรามาลง MacConkey MacConkey จะเป็นตัวเฉือนเชื้อออกเป็นสองกลุ่มนะคะอ่ะมาดูกันนะ ทีนี้ลักษณะบางอย่างบน MacConkey ก็มีลักษณะจำเพาะเหมือนกันนะคะเช่นเชื้อบางตัวเนี่ยนอกจากมันจะหมักย่อยแลคโตสได้เก่งแล้ว มันเก่งเกินอ่ะมันเกิดกรดได้เยอะมากจะสังเกตว่ามันจะมีตะกอนของสีนะคะซึ่งเป็นการตกตะกอนที่เกิดจากกรดปริมาณมากเนี่ยแผ่ๆออกมานอกโคโลนีอันนี้จะเป็นลักษณะที่เจอได้บ่อยนะคะของเชื้อที่ชื่อว่า E. coli มันจะเป็นแผ่ๆสีชมพูเข้มๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเชื้อบางตัวเช่นเชื้อที่มันสร้างแคปซูลนะคะแคปซูลเยอะๆเนี่ยเราอาจจะเห็นโคโลนีที่ค่อนข้างเยิ้มๆไม่ไม่แน่ใจอันนี้เห็นหรือเปล่านะคะ เนี่ยมันจะค่อนข้างเยิ้มเป็นพิเศษถ้าอย่างเงี้ยเราก็ assume ได้ว่าเอ้ยมันน่าจะเกิดจากการที่มันมีแคปซูลเนาะ แล้วยังเห็นโคโลนีสีชมพูไหมคะอันนี้ก็ยังเป็น แอล เอฟ เป็น lactose fermenter นะคะเช่น Klebsiella เนี่ยสร้างแคปซูลแล้วก็เป็น แอล เอฟ ด้วยนะคะ E. coli เนี่ยก็เป็น แอล เอฟ แน่ๆอยู่แล้วนะคะ ลักษณะของ แอล เอฟ ตัวถัดมาตัวอย่างเช่นนะ Enterobacter อันเนี้ยก็จะเป็นชมพูเข้มๆนะเพราะมันใช้แลคโตสเกิดกรดได้นะคะ มาดูตัวที่มันเป็น เอ็น แอล เอฟ บ้างนะคะ เอ็น แอล เอฟ เพราะฉะนั้นโคโลนีมันจะใส ใสทั้งคู่เลยเห็นไหมคะสองตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่อาจารย์ถืออยู่ในที่นี้คือ Proteus ซึ่งจำได้ไหมว่ามันเคย swarm บน blood agar อ่าเพราะ blood agar นะมีเปอร์เซ็นต์ของ วุ้นน้อยมีเปอร์เซ็นต์ของน้ำมากมันนิ่มมันเลยว่ายน้ำได้ swarm ได้แผ่ได้ แต่พอมาเจอ MacConkey นะคะก็จะเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ของวุ้นที่สูง media มันแข็งพอแข็งแล้วเนี่ยเชื้อมันจะ swarm ไม่ได้มันจะเห็นเป็น isolated colony นะคะเพราะฉะนั้น Proteus เนี่ยจะยอมหยุดนิ่งบน MacConkey ให้ลักษณะโคโลนีเดี่ยวๆแบบนี้แต่ Proteus เป็น เอ็น แอล เอฟ ก็เลยเป็นโคโลนีใสๆนะคะจากการเจริญเติบโตแบบบน MacConkey แล้วก็ทำให้มันแยกเชื้อในกลุ่มนี้ออกเป็นสองกลุ่มอย่างที่เราเห็น นะคะเพราะนั้นเนี่ยเราจะมีไอเดียเลยว่าอ๋อถ้าเป็น แอล เอฟ เราจะนึกถึงเชื้อตัวไหน ถ้าดูในเลคเชอร์ก็จะรู้ว่าอ๋อมี E. coli มี Enterobacter มี Klebsiella pneumoniae ถ้าเป็น เอ็น แอล เอฟ เราจะนึกถึงเชื้อตัวไหน มันก็จะมีตั้งแต่ Proteus Providencia Morganella นะคะ Salmonella Shigella Yersinia Citrobacter Edwardsiella นะคะประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นเราได้สองกลุ่มแล้วนะคะบางห้องปฏิบัติการเขาไม่ได้มี media ที่ใช้เพาะแยกเชื้อแค่นี้เขาจะมี media อื่นอีกเรามาดูกันนะนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อ่า อาจารย์ขอตั้งชื่อว่ามันเป็น media ที่ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ MacConkey คือมันมีความสามารถในการเฉือนเชื้อกลุ่มนี้ได้ใกล้เคียงกับ MacConkey นะคะ เรารู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรสีของมันจะออกสีชมพูออกม่วงๆอมม่วงนิดนึงนะคะ media อันนี้ก็คือ อี เอ็ม บี อ่านะคะ Eosin Methylene Blue Agar นะคะมันเป็น selective media คือคัดแยกเฉพาะเชื้อ gram negative ให้เจริญเติบโตขึ้นเท่านั้นแต่ไม่ให้ gram positive ขึ้นเหมือน MacConkey เลยนะคะแล้วมันก็ใส่ eosin กับ methylene blue ลงไปใส่แลคโตสลงไปเป็น substrate นะคะเป็นแหล่ง carbon source เพราะฉะนั้นถ้าเชื้อตัวไหน สร้าง ใช้น้ำตาลแลคโตสได้หมักย่อยได้ก็จะเกิดกรด นะคะเช่นพวก แอล เอฟ ทั้งหลายเนี่ย แอล เอฟ ก็คือใช้แลคโตสได้บน MacConkey เพราะฉะนั้นถ้ามันใช้แลคโตสได้เวลามันมาเจริญบน อี เอ็ม บี มันก็ต้องใช้แลคโตสได้เหมือนกัน แต่ indicator ที่บอกว่ามันใช้แลคโตสได้อะมันไม่ใช่สี neutral red แล้วนะมันจะเป็นตัว eosin กับ methylene blue พอเกิดภาวะกรดจากการใช้แลคโตสมันจะไปตกตะกอนให้สี eosin กับ methylene blue กลายมาเป็นตะกอนสีเข้มๆเราก็เห็นตะกอนสีเข้มๆบนโคโลนี นะคะถ้าเชื้อตัวไหนมันใช้น้ำตาลแลคโตสได้เยอะเกิดกรดได้เยอะตะกอนเนี่ยมันจะยิ่งสะสมเยอะ มันจะเข้มเข้มจนกลายเป็นออกสีวาวๆ เราเรียกว่า metallic sheen ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆวาวๆนะคะ metallic sheen หรือว่าเป็นโคโลนีสีปีกแมงทับ นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะเด่นสำคัญของเชื้อที่ใช้แลคโตสเก่งๆในที่นี้คือ E. coli จำได้ไหม บน MacConkey ก็ให้โคโลนีแปลกๆนะคะเป็นตะกอนของสีเพราะว่ามันสร้างกรดได้เยอะบน อี เอ็ม บี ก็เป็นตะกอนวาวา metallic sheen เพราะมันสร้างกรดได้เยอะเหมือนกันตกตะกอนตัว eosin กับ methylene blue ได้ดีนะคะ แต่ถ้าเชื้อตัวไหนที่เป็น แอล เอฟ ใช้น้ำตาลแลคโตสได้นะคะอาจจะใช้ได้ไม่เก่งเท่า E. coli อย่างน้อยมันใช้น้ำตาลแลคโตสได้มันก็ต้องตกตะกอนของ eosin กับ methylene blue ได้เหมือนกันก็จะเห็นเป็นลักษณะโคโลนีเป็นจุดสีดำๆเพราะอันนี้คือตะกอนของสี นะคะตะกอนของสี เพราะนั้นเชื้อที่เป็น แอล เอฟ เวลาเจริญบน อี เอ็ม บี สิ่งที่จะเห็นก็คือโคโลนีจะมีจุดสีดำนะคะถ้ามีตะกอนสีเยอะก็จะเป็นจุดสีดำวาวเป็น metallic sheen อันนี้คือ แอล เอฟ ทั้งคู่ นะคะด้านบนนี้คือ แอล เอฟ นะคะอันนี้คือ แอล เอฟ นะคะ แล้วถ้าเชื้อที่มันเป็น เอ็น แอล เอฟ ล่ะเชื้อที่มัน ไม่ใช้น้ำตาลแลคโตสไม่หมักย่อยน้ำตาลแลคโตสล่ะนะคะโคโลนีมันก็จะเป็นสี ใสๆ เพราะมันไม่เกิดกรดมันจะไม่มีการตกตะกอนของสี eosin กับ methylene blue ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะใสๆคำถามคือสมมติเขี่ยไปย้อมเราคาดหวังว่าเราจะเห็นอะไรใต้กล้องลองนึกตามสิ ลองนึกตามดูนะคะเผื่อเจอใน quiz ลองดูนะคะอาจารย์ยังไม่บอกตอนนี้หรอกนะคะเขี่ยไปย้อมคิดว่าจะเจออะไรคะ นะคะ อ่าเพราะนั้นอันนี้เนี่ยคุณสมบัติของกลุ่ม มีเดียที่เป็น MacConkey กับ อี เอ็ม บี เนี่ยเทียบเคียงกันคล้ายกัน นะคะ select เฉพาะ gram negative bacilli ให้ขึ้นมาได้ไม่ให้ gram positive ขึ้น ในขณะเดียวกันก็ differentiate กลุ่ม gram negative bacilli ออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่ใช้แลคโตสกับกลุ่มที่ไม่ใช้แลคโตสนะคะแยกได้เหมือนกันนะคะ มาดูมีเดียอีก ชนิดหนึ่งที่ใช้มากนะคะในการวินิจฉัยเชื้อที่เป็น Enterobacteriaceae เพราะว่ามันจะมีเชื้อที่ก่อโรคในระบบทางเดินอาหารที่สำคัญสำคัญที่เป็น true pathogen เนี่ยอยู่อีกสองชนิดนะคะนั่นก็คือมีเดียที่ชื่อว่า เอส เอส agar นะคะ เอส เอส agar เอส เอส agar เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะคือชื่อมันย่อมาจาก Salmonella Shigella agar แต่มันไม่ได้แปลว่ามีเฉพาะเชื้อสองตัวนี้ที่ขึ้นจริงๆแล้วเชื้อ gram negative bacilli หลายๆตัวเลยอะพวกกลุ่ม enteric bacteria เนี่ยกลุ่ม Enterobacteriaceae เนี่ยโตได้บนอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดนี้นะคะโตได้เหมือนกัน เอ่อแล้วก็โตดีด้วยนะคะ ตัวที่โตไม่ได้คือจะเป็นพวก fastidious นะคะแล้วก็เป็นพวกเอ่อ gram positive นะคะจะโตไม่ได้นะคะทีนี้วิธีสังเกตลักษณะโคโลนีของเซากับชิบนนี้นะคะเป็นยังไงนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดเชื้อมันเจริญบน เอส เอส agar เนี่ยเราต้อง คิดก่อนนะว่ามันเป็น gram negative bacilli อย่าไปฟันธงว่ามันเป็น Sal กับ Shi อย่างที่อาจารย์บอกนะคะโตได้หมด E. coli ก็โต Kleb pneumo ก็โตนะคะแต่ E. coli กับ Kleb pneumo เนี่ยมันเป็น lactose fermenter เพราะฉะนั้นเนี่ยในเอ่อ เอส เอส agar เนี่ยเขาจะใส่ตัวน้ำตาลที่เป็นแลคโตสไว้นะคะเป็น carbon source นะคะแล้วก็จะมี indicator นะคะเป็นสี phenol red เพราะฉะนั้นถ้าเชื้อตัวไหนมันใช้น้ำตาลแลคโตสได้มันจะไปเปลี่ยน indicator นะคะ ให้กลายเป็น ให้กลายเป็นสีชมพูขอโทษไม่ใช่ phenol red นะเป็น neutral red เป็น neutral red เพราะฉะนั้นเวลาเป็นกรดจะเป็นสีชมพู เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโคโลนีสีชมพูบน เอส เอส เราบอกได้เลยว่ามันเป็น lactose fermenter เพราะฉะนั้นไม่ใช่ Sal กับ Shi เพราะ Sal กับ Shi จะเป็น non lactose fermenter นะถ้าจำได้ในเลคเชอร์อาจารย์นะคะ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้มองหาบน เอส เอส โคโลนีสีชมพูเราไม่สนใจ เพราะเรามองหา Sal กับ Shi บนนี้ Sal กับ Shi เป็น เอ็น แอล เอฟ เพราะนั้น Sal กับ Shi ต้องโคโลนีใส นะคะโคโลนีใส อย่างนี้ นะคะแต่การเห็นโคโลนีใสก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตอบว่ามันเป็น Sal กับ Shi เพราะจริงๆแล้วเชื้อในกลุ่ม Enterobacteriaceae เนี่ยตัวที่มันเป็น เอ็น แอล เอฟ มันมีมากกว่าสองตัวนี้มันมีตั้งหลายตัวถูกไหมนะคะแต่เราจะเอาโคโลนีใสเนี้ยล่ะไป ident ต่อเพราะที่แน่ๆมันจะไม่ใช่ Klebsiella ไม่ใช่ E. coli ไม่ใช่ Enterobacter แน่ๆนะคะเราก็จะมาเอาพวกโคโลนีใสไป ident ต่อนะคะว่ามันเป็น ซัลโมเนลลาหรือเปล่าหรือชิเจล่าหรือเปล่านะคะโคโลนีอีกแบบหนึ่งที่จะเจอได้บน เอส เอส ก็คือโคโลนีที่มีจุดสีดำ เพราะจุดสีดำนี้เกิดจากการที่มันสร้างไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะใน เอส เอส มันจะมี substrate นะคะเป็นโซเดียมไทโอซัลเฟตนะคะเป็น substrate เอาไว้ถ้าเชื้อตัวไหนสร้างไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้มันก็จะสร้างผลิตแก๊สออกมาแล้วก็ตกตะกอนกับแต่ตัว complex นะคะกลายเป็นตะกอนสีดำๆให้เห็นมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวนี้นะสร้างไฮโดรเจนซัลไฟด์ เพราะฉะนั้นตามคุณสมบัติของเชื้อตัวไหนบ้างในกลุ่มนี้ที่สร้างไฮโดรเจนซัลไฟด์ มันก็จะมีซัลโมเนลลาหรืออาจจะเป็นโปรเตียสนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเชื้อที่มีโคโลนีสีดำนะคะบน เอส เอส agar เนี่ยเราก็จะสนใจละเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราสนใจเพราะว่ามันอาจจะเป็นซัลโมเนลลาก็ได้ นะคะเราอยาก confirm ว่ามันเป็นซัลโมเนลลาจริงไหมเราก็ต้องไป ident ต่อ นะคะเพราะฉะนั้น concept ของ เอส เอส agar ก็คือ หนึ่ง โคโลนีสีชมพูเราไม่สนใจ เพราะมันเป็น lactose fermenter lactose fermenter ยังไงก็ไม่ใช่ Sal Shi ไม่สนใจนะคะสิ่งที่เราสนใจนะคะคือโคโลนีใสเพราะมันอาจจะเป็น Shi หรือ Sal สายพันธุ์ที่ไม่สร้างไฮโดรเจนซัลไฟด์อันนี้เอาไป ident ต่อได้นะคะอันที่สามโคโลนีที่มีไฮโดรเจนซัลไฟด์สีดำ อาจจะเป็น Sal เอาไป ident ต่อได้อันนี้คือสิ่งที่เราสนใจ นะคะโอเค เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นลักษณะการเจริญเติบโตนะคะคร่าวๆเดี๋ยวเวลาที่เราอ่านผลเราไปดูนะว่าที่เราเจอในแลบเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะบนเพจต่างๆนะคะ